สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 14 สิงหาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ชิงนี้ขอเสนอ เชเนซีโอไม่ปิดโอกาสโดกูย้ายหากข้อเสนอในครั้งนี้ดีนะ แมนยูสนใจไหมเมื่อทางบรูโน่เซเนซิโอเทรนเนอร์ของแรนช์ไม่ปิดโอกาสที่ทางเชเรมี่โดกูดาวรุ่งตัวเก่งจะย้ายออกจากทางทีมหากมีข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเข้ามา แต่ตอนนี้นักเตะยังเป็นผู้เล่นของสโมสรอยู่นะ โดยแข้ง 21 ปีรายนี้ได้ก้าวขึ้นมาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น กดไปมากถึง 10 ประตูกับอีก 11 แอสซิสต์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และถูกยกย่องเป็นแข้งอนาคตไกล โดยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้สนใจดึงไปร่วมทีมแทนที่วริยัชมอเรชที่ย้ายออกไป โดยในระหว่างสัมภาษณ์กับทาง RM แซทางด้านเซเนซิโอ ยอมรับนะว่าเจ้าหนูรายนี้อาจจะต้องย้ายออกจากทางทีมหากข้อเสนอก้อนโตเข้ามา แต่จนกว่าจะถึงตอนนั้นโดกูเองก็ยังเป็นนักเตะของทางสโมสรอยู่ดีโดยทุกอย่างขึ้นกับทางข้อเสนอที่เรานั้นกำลังพูดถึงกัน มีข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธนะ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับผู้เล่น โค้ช หรือนักเตะคนอื่นๆเขาสำหรับตอนนี้แล้วเรายังไม่ได้อยู่ในจุดที่จุดนั้น ผมไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งที่ผมอ่านหรือได้ยิน ผมเป็นนักเตะของทางแรนเขาแสดงให้เห็นในค่ำคืนวันนี้ จนกว่าจะพิสูจน์ว่ามันเป็นอย่างอื่นในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับ เอาเรื่องยังไงอาแจ็คพิจารณาในการดึงดอนนี่คืนรังอีกครั้งจะได้ไหม โดยทางสื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษนะฮะรายงานข่าวเลยนะว่าอาแจ็คเนี่ยกำลังพิจารณาเรื่องในการดึงดอนนี่ฟันเดอร์บีกกองกลางของทางแมนยูกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งในครั้งนี้ โดยมิดฟิลด์ชาวฮอลแลนด์ได้ย้ายจากทางอาแจ็คมาอยู่กับทางปีศาจแดงเมื่อปี 2020 แต่ช่วงเวลากับสโมสรลงเอยด้วยความล้มเหลวทั้งที่ไม่อาจจะยึดตำแหน่งในทีม และอาจจะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานในครั้งนี้ด้วย โดยการที่ฟานเดอร์บีกได้ลงเล่นเพียงแค่ 60 เกม ให้กับสโมสรทำได้ 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ โดยที่ฤดูกาลที่แล้วได้ลงสนามเพียงแค่ 10 นัด หลังเจ็บยาวตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวนะว่าเรอัลโซซิดัดสโมสรจากสเปนเจรจาเรื่องในการดึงไปร่วมทีมอย่างต่อเนื่อง แต่การเจรจารายละเอียดนั้นยังไม่สามารถตกลงกันได้ ทั้งเรื่องของ ค่ายืม ค่าเหนื่อย และเงื่อนไขในการซื้อขาด จนสโมสรนั้นหันไปทาบทามอาเซนซาเกยา จากทางดินาโมมอสโก โดยการรายงานของสื่อแดนผู้ดีเปิดเผยได้ว่าอาแจ็คเนี่ยแสดงความสนใจในตัวของฟันเดอร์บีกและกำลังพิจารณาเรื่องในการดึงมาร่วมทีม สู้ศึกในรายการนี้ ซึ่งน่าจะเป็นการยืมตัวก่อนที่พร้อมออปชั่นซื้อขาดนะ ซึ่งอาแจ็คนั้นจบอันดับ 3 ของลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วทำให้ทีมนั้นพลาดที่จะเข้าไปเล่นในเวทียักษ์ใหญ่ของยุโรป อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นนี้ไปได้ โดยทางฟันเดอร์บีกเองมีผลงานที่ยอดเยี่ยมสมัยที่เล่นกับทีมดังแดนกังหัน โดยลงสนามไปทั้งสิ้น 175 เกม ทำไปทั้งสิ้น 41 ประตู กับอีก 34 แอสซิสต์ในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ อะไรยังไงขุมกำลังพร้อมรบสุดขีดคาดไลน์อัพแมนยูในช่วงเกมเปิดซีซั่นซัดกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในค่ำคืนวันนี้ โดยงานนี้นะผมทางแมนยูได้เลิกออกสตาร์ทในช่วงซีซั่นใหม่ในเกมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันทางศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงวันจันทร์ที่ 14 สิงหาคม โดยทั้งคู่เนี่ยจะเป็น 2 ทีมสุดท้ายที่ต้องออกไปจากศึกนี้ หลังจาก18 ทีมนั้นเริ่มนับ 1 กันไปหมดแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาโดยในส่วนของผีแดงเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัชเองก็ได้นักเตะหน้าใหม่มาร่วมทีมในช่วงสมัยนี้แล้ว 3 ราย ซึ่งประกอบไปด้วยเบสันเมาส์ องเดรโอนาน่า และก็รัสมุสฮอยรุน แต่แน่นอนว่าปลายหลังเนี่ยหมดสิทธิ์ลงสนามเนื่องจากยังไม่ฟิตพอสำหรับทางทีมหมาป่าปรากฏว่ามีเรื่องทำให้แฟนบอลไม่สบายใจสักเท่าไหร่นักจากสโมสรตกลงในการแยกทางกับทางโจเรนโรเบสกีหลังมีปัญหากันในด้านของการเสริมทัพขณะที่แกรี่โอนิลอดีตนายใหญ่ทีมบรอนมัธได้รับการแต่งตั้งให้รับภาระแทนเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยหากต่อมานะฮะสโมสรสภาพความพร้อมแมนยูมีภาษีที่เหนือกว่าแถมได้เล่นในรังตัวเองกันอีกด้วยและเป็นที่เชื่อกันว่าโฉมหน้า 11 ขุนพลผีแดงในเกมแรกของซีซั่น 2023 จะประกอบไปด้วยนักเตะชุดนี้เริ่มไปที่ผู้รักษาประตูจะเป็นองเดรโอนาน่าโดยเทนฮากนี่สมหวังกับการได้ตัวองดาน่าลูกทีมเก่าจากทางอาแจ็คมาร่วมทีมกันอีกครั้งและไม่มีเหตุผลพลิกโผแน่นอนที่มือกาวชาวแคเมรูนรายนี้จะได้มีโอกาสเฝ้าเสาโดยเฉพาะอย่างยิ่งชอมฮีตันนายทวารตัวสำรองที่ได้รับอาการบาดเจ็บขณะซ้อมและน่าจะต้องรั้งสนามไปราวประมาณ 3 สัปดาห์ ฉะนั้นแล้วปัญหาที่กุนซือสกินเฮดจะต้องขบคิดก็คือเขาจะมอบหน้าที่นายด่านตาข่ายตัวสำรองในเกมนี้ให้กับทางใครเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งดีนแฮนเดอร์สันที่ยังไม่ได้ย้ายไปร่วมทีมฟอร์เรสอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ปัญหาทางด้านความฟิตยังอยู่ดีเหมือนกันในครั้งนี้ ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นตีโก้ดาโรด ราฟาเอลวาลาน ลิซาโดมาร์ติเนส และก็ลูกชอจะว่าไปแล้วแผงหลังแมนยูก็มีความลงตัวอยู่แล้วเนื่องจากเทนฮากแสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์มาอยู่ในโผตัวจริงแม้เจ้าตัวนั้นจะยังไม่ได้จรดปากกากับทางเวสต์แฮมก็ตามทีขณะที่วิกเตอร์ ลินเดเลิฟก็เป็นเพียงแค่ตัวสำรองของทั้งราฟาเอลวาลานและก็ลิซานโดมาร์ติเนสยิ่งไปกว่านั้นตำแหน่งแบ็กซ้ายลูกชอสามารถยึดพื้นที่ของตนเองได้อย่างสบายใจเพราะต่อให้ไทเรลมาเลเซียฟิตเต็มสูบก็ไม่มีทางแย่งตำแหน่งไปจากทางขุนพลทีมชาติอังกฤษได้โดยมีเพียงจุดเดียวที่ต้องเดาใจเทนฮากได้ก็คือแบ็คขวาซึ่งตอนนี้อารอน วานบิสซาก้าเองไม่ได้ด้อยไปกว่าดิเอโก้ดาโรดเหมือนช่วงต้นซีซั่นก่อนแล้วอย่างไรก็ตามในเมื่อเทนฮากเลือกใช้บริการดาโรดนะฮะเป็นตัวจริงในเกมกระชับมิตรนัดพิชิตรองส์ไป 3-1 และส่งวานบิสซาก้าลงเล่นในอีก 24 ชั่วโมงต่อมาแมตช์ที่ทีมสำรองลงอุ่นเกือกไล่ตามตีเสมอแอตแลนติกบิลเบา 1-1 จึงมีความเป็นไปได้ว่ากองหลังทีมชาติโปรตุเกสรายนี้จะได้ลงเล่นเป็น 11 คนแรกในเกมแรกของซีซั่นในครั้งนี้นะ ต่อมาตำแหน่งกองกลาง งานนี้เป็นซันเมาส์บรูโน่ เฟอร์นันเดส และก็กาเซมิโร่โดยเมาส์เนี่ยอดีตกองกลางเชลซีที่มีแนวโน้มได้ประเดิมสนามในเกมแรกของซีซั่นนี้เนื่องจากทางเทนฮากเคยเข้าร่วมนะฮะทีมเป็นทีมรายแรกในช่วงซัมเมอร์นี้และกองกลางทีมชาติอังกฤษรายนี้ก็มีผลงานดีระดับที่น่าพอใจในช่วงปรีซั่นสำหรับทางอีก2รายนะฮะไม่ต้องสงสัยเลยนะว่าจะเป็นหน้าที่ของกัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็กาซิมิโร่ที่ได้ประสานงานร่วมกันขณะที่คริสเตียน อีริกเซนหล่นไปนั่งข้างสนามอย่างถาวรแล้วหลังการย้ายมาของเมสันเมาส์ ต่อมาตำแหน่งกองหน้าก็จะเป็นมาคัส แรชฟอร์ด แอนโทนีและก็อาริอันโด กานาโช อย่างที่รู้กันนะฮะฮอยรุนนี้ยังไม่พร้อมในการลงสนามกองหน้าตัวหลักของแมนยูก็ยังต้องเป็นหน้าที่ของแรชฟอร์ดต่อไปเนื่องจากชั่วโมงนี้ผีแดงไม่อาจจะขาดสตาร์ทีมชาติอังกฤษได้เลยนะหากนึกอยากจะสอยตาข่ายฝ่ายตรงข้ามให้จงได้ขณะเดียวกันเทงอันโทนี่ก็จะดูว่าจะเล่นได้อย่างเป็นผู้คนเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนะฮะในช่วงปริสั้นแถมเรื่องคำเป้าเนี่ยให้แฟนบอลผีแดงได้ชื่นใจด้วยเช่นเดียวกัน2นัดติดทำให้ทั้งเกมอุ่นเกือกที่แพ้ดอร์ทมุนด์ไป 3-2 และชนะบรองไป 3-1 จึงมั่นใจได้เลยนะว่าเชนฮากจะส่งเด็กปลดสัญชาติแซมบ้ารายนี้ทำเกมทางฝั่งขวาอย่างแน่นอนที่สุดในครั้งนี้ และสุดท้ายนะฮะกานาโชจะได้โลดแล่นทางด้านซ้ายเนื่องจากว่าดาวเตะชาวเจนไตเริ่มปีกกล้าขาแข็งมากยิ่งขึ้นจนพร้อมที่จะเป็นตัวเลือกแรกของทีมได้แล้วหลังจากที่ซีซั่นก่อนเขาสร้างผลงานได้อย่างเด็ดสระตีเกินอายุเขาจึงเป็นเรื่องช่วยไม่ได้ที่จะดอนซานโชหรือว่าฟาคุนโยเปยสตรีจะต้องกินน้ำใต้ศอกเจ้าหนูเลือดฟ้าขาวตามระเบียบในครั้งนี้นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรคืนนี้เจอกัน เรามาดูข่าวจอมานกันดีครับเอาได้ยังไงเชนฮากอัปเดตฮอยลุนกับซังมักซิยานบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะ โดยงานนี้เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนยูอัปเดตความคืบหน้าของทางรัสมุสฮอยลุนก่อนเกมเจอกับทางวูฟตันวันเดอเรอร์พร้อมบอกว่าอองโตนี่มาซิยานกับทางเจดอนซานโชพร้อมช่วยทีมแล้วโดยปีศาจแดงจะลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายของเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดเผยแล้วว่าดาวยิงตัวใหม่อย่างทางฮอยลุนยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้ซึ่งนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์นั้นอัปเดตความพร้อมล่าสุดของทีมก่อนจะปะทะกับทางหมาป่าเราไม่ได้รีบเร่งอะไรนะกับฮอยลุนในครั้งนี้เรารู้ดีว่าเรานั้นยังไม่มีเขาเรามีทีมที่แข็งแกร่งและจัดการกับตำแหน่งนั้นได้เราไม่รีบร้อนอะไรมากมันคือเรื่องของการที่เขาอยู่ระดับที่เหมาะสมจากนั้นเราต้องการจะฟื้นฟูเขาในการซ้อมและจากนั้นก็นำไปเข้าสู่เกมเราใช้เวลาของเรามันไม่ได้เกี่ยวกับชัยชนะในตอนนี้มันเกี่ยวกับชัยชนะในระยะยาวเรามีความมั่นใจอย่างมากว่าเราเนี่ยได้กองหน้าที่เหมาะสมแล้วแต่เขาต้องการเวลาชิ่งหน่อยนะตอนนี้เขายังไม่พร้อมผมไม่ใจร้อนไปนะเพราะว่าแบรซี่ทำได้อย่างดีเยี่ยมในฐานะกองหน้าตัวเป้าเราได้เห็นจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยกันนี้อองโตนี่มาซิยานะครับพร้อมแล้วเจดอนซันโชก็พร้อมแล้วเขาทำได้ดีในช่วงปรีซั่น ทีมสามารถรับมือกับมันได้อย่างที่ผมพูดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ